ปกติตัวเองนะคะ ก็คือไม่ชอบการเมืองเลยค่ะ เพราะว่ารู้สึกมันวุ่นวายค่ะ เหมือนเห็นข่าวทางทีวี แล้วก็เห็นการปฏิบัติตัวของนักการเมืองของถิ่นนะคะ ที่เราอาศัยอยู่ มีความรู้สึกว่า ไม่มีการพัฒนานะคะ เหมือนไม่เห็นความเปลี่ยนแปลงหลังจากที่เขาเลือกตั้ง ตอนที่เขามาเลือกตั้งหาเสียงอะไรเงี้ย เขาก็จะโปรโมทว่าจะทำอย่างนั้นอย่างนี้จะพัฒนาแบบนั้นแบบนี้ แต่พอเวลาเข้าไปแล้ว มันไม่ตกลงมาถึงประชาชนอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีการโต้เถียงกัน ในทีวีที่เราเห็นข่าวนะคะ เราก็เลยรู้สึกเบื่อแล้วก็ไม่อยากฟังไม่อยากรับรู้ เราขอใช้ชีวิตแบบสงบสงบอะไรประมาณนี้ แต่พอเรามาศึกษานะคะ ศึกษาทำแบบอโศก เรามีความรู้สึกว่าคือเราฟังเรื่อยๆนะคะ เรารู้สึกว่ามีความรู้สึกว่าการเมืองมันมีบทบาทในชีวิตของเราอย่างนี้นะคะ เหมือนเราต้องมีส่วนร่วม เราในฐานะเราเป็นข้าราชการใช่ไหมคะ เป็นข้าราชการครู อย่างน้อยเราจะต้องมีส่วนร่วมในส่วนที่เราสามารถทำได้ นำความรู้เกี่ยวกับการเมืองเนี่ยเอาไปตีแผ่ให้นักเรียนให้ชาวบ้านผู้ปกครองอย่างนี้ค่ะ คือมีบทบาทในตัวนี้บ้างนะคะ แล้วก็พอยิ่งมาอ่านหนังสือเรื่องการเมืองตามประสาโพธิรักษ์เนี่ย เรายิ่งแน่นเข้าไปอีก เหมือนประมาณว่าท่านพ่อครูก็เหมือนเข้าใจว่าเราเบื่อการเมืองอะไรเงี้ย พอมองหันกลับมามองตัวเองอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เลยเข้าใจคำว่าการเมืองว่าเป็นการทำงานเพื่อบ้านเพื่อเมือง เป็นการเสียสละ แต่คนที่จะเข้าไปจริงๆเนี่ย คือคนที่เป็นคนที่มีคุณธรรมลดละกิเลสอย่างแท้จริง ไม่หวังกอบโกยผลประโยชน์เพื่อตัวเอง เราก็หันมากลับมามองตัวเราเหมือนกันว่าในฐานะที่เราเป็นข้าราชการครูที่อยู่เล็กๆนะคะ เราก็จะนำข้อคิดตัวนี้นะคะ มาใช้ในการปฏิบัติตนของเรา ยิ่งยิ่งขึ้นไป แล้วก็จะศึกษาการเมืองให้แจ่มชัดยิ่งขึ้นค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
เสริมตรงนี้นิดนึงนะคือในหนังสือเนี่ยพ่อครูจะใช้ จะบอกเลยว่าตั้งแต่เริ่มต้นเลยว่าคนเราเนี่ยมันเบื่อการเมืองอย่างที่ครูการบอกแหละ แต่ว่าท่านจะเน้นเลยว่า ถ้าการเมืองเนี่ยถ้าใครไม่มีความเป็นการเมืองในใจเลยนะ คนนั้นก็จะไม่มีค่าต่อสังคม เพราะว่านิยามการเมืองของพ่อครูคือการทำเพื่อผู้อื่นทำเพื่อบ้านเพื่อเมือง ดังนั้นถ้าคนเราเนี่ยเกิดมา ไม่ได้ทำเพื่อคนอื่นเลย <laughs> ทำแต่เพื่อตัวเองเลยเป็นคนเห็นแก่ตัวจัดมากคนนั้นก็ เกิดมาเสียชาติเกิดว่างั้นเถอะ <laughs> เกิดมาแล้วไม่มีคุณค่าอะไรต่อสังคมเลย แต่นี้ความเป็นข้าราชการเนี่ย ต่างคือคนราชการเนี่ยเขาบอกว่าไม่ใช่นักการเมืองใช่ไหมล่ะ นักการเมืองก็คือจะต้องเป็นพวกที่ได้รับเลือกตั้งมาเป็นสสหรือเป็นอบตอบจนี่เขาเรียกนักการเมืองท้องถิ่น แต่จริงๆพ่อครูบอกว่า ไอ้ ข้าราชการเนี่ยคือนักการเมืองตัวจริงกว่า คืออยู่ประจำเลยนะตลอดชีวิตราชการบางคน30ปี40ปีรับราชการมาเนี่ย ทั้งหมดที่ทำอยู่เนี่ยคือกินเงินเดือนประชาชน ต้องทำเพื่อประชาชน <laughs> เนี่ยถ้านักการเมืองประจำอย่างข้าราชการเนี่ยสามารถที่จะ พัฒนาจิตวิญญาณให้ตัวเองเนี่ยมีคุณค่าต่อคนอื่นต่อสังคมไม่ดูดาย นะก็จะเป็นพลังที่จะเรียกว่า static แล้วก็ต่อเนื่องพลังงานเนี่ยอย่างเป็นครูเนี่ยเราสอนลูกศิษย์ไปแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นเนี่ย ถ้าสามารถที่จะให้ความรู้เรื่องการเมืองให้คนเนี่ยรู้จักการเมืองที่แท้จริงแล้วก็อย่าไปใจดำกับการเมืองให้สนใจการเมืองตั้งแต่เด็กๆขึ้นมาเนี่ยแต่ว่าอนาคตเนี่ยประเทศก็จะมีนักการเมืองที่เขาได้รับการปลูกฝังคุณธรรมที่ดีเนี่ย ไม่ใช่เป็นคนที่ดูดายต่อการเมืองเป็นคนที่เอาใจใส่การเมืองว่าเถอะจะต้องใช้สิทธิ์เลือกตั้งจะต้องทำเพื่อคนอื่นแม้ว่าตัวเองไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งตัวเองก็ต้องทำการเมืองแม้แต่การเมืองในบ้านอย่างเงี้ย <laughs> ถ้าเรา ทำให้คนอื่นในบ้านอ่ะก็เป็นการเมืองอย่างนึงนะ เขาเรียกว่าการเมือง นะละใจความมันจะกินตั้งแต่ลึกจนถึงกว้างไปเลยการเมืองเนี่ยนะอ่ะขอเสริมประมาณนี้
เติมนิดนึง ฟังแล้วเนี่ยพวกเราก็คือ นักการเมือง ว่าไหม
ใช่ครับ
เรากำลังเป็นนักการเมืองกันนะเนี่ย แล้วก็ชวนคนมาเป็นนักการเมืองแบบนี้
ครับ
นักการเมืองคือทำเพื่อคนอื่นทำเพื่อบ้านเมืองอะนะเออ
อ่า
ทำไมเขามีบอกว่าทำไมเขาไม่ใช้คำว่าการทำเพื่อเมืองอย่างเดียว หมายถึงทำเพื่อสังคมอย่างเดียวนะบางคนทำเพื่อสังคมดีมากเลยนะแต่ในบ้านนี่ไม่ได้เรื่องเลยนะ
อ่า อ่า
<laughs> ในบ้านนี่
<laughs> เออ
ในบ้านนี่เรียกว่าไม่ได้ดูแลไม่เรียกว่าเห็นแก่ตัวอะไรเงี้ย
อืม
คืออย่างนั้นก็ยังไม่ถือว่าทำการเมืองได้เต็มที่อย่างอาจารย์สมเกียรติเนี่ยนะ <coughs> ทำเพื่อคนอื่นเยอะแยะเลยนะ จนทางบ้านพ่อลูกพ่อบอกว่า พ่อไม่เห็นดูแลเลยแต่พอพ่อเสียชีวิตไปนะลูกมาเห็น เรียกว่าเห็นตัวอย่างที่พ่อทำลูกโอ้โห สิ่งที่พ่อทำนี่สุดยอดแล้ว <laughs> เพิ่งมารู้อะไรเงี้ย เพราะว่าสิ่งที่พ่อทำเนี่ยก็คือทำเพื่อครอบครัวด้วยทำเพื่อคนอื่นก็คือทำเพื่อตัวเองด้วย นั่นเป็นประโยชน์ตนประโยชน์ท่านอยู่แล้วที่เราได้อยู่เป็นสุขทุกวันเนี่ยอยู่ไม่เดือดร้อนเหมือนยูเครนอ่ะเพราะเราไปเลือกตั้ง ไปช่วยกันประท้วงไง <laughs> เอานายกอะไรนะที่ไม่ดีออกไปไงได้นายกที่ดีขึ้นมาถ้าอย่างเซเลนสกี้อ่ะแบบยูเครนอ่ะโอ้โหได้นายกคนนี้มาเนี่ยบ้านเมืองป่านนี้ไม่รู้เราถูกระเบิด <laughs> โดนถล่มไปไม่รู้กี่ลูกใช่ไหมล่ะอะไรเงี้ย มันต่อเนื่องกันไปหมด อ่ะเชิญไปต่อ <laughs> พูดในอาจารย์ต่อ
เชิญ ขอบพระคุณครับท่าน